เอ่อพอดีอยากจะทราบว่าเอ่อรถจักรยานอเนกประสงค์เนี่ยค่ะมีแนวคิดยังไงถึงเกิดความคิดที่จะสร้างมันขึ้นมาคะ
ครับ อืมก็เริ่มจากในเมืองไทยมีประสบปัญหาเรื่องอุทกภัยหรือน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในเขตภาคเหนือตอนล่างก็จะเจอปัญหาเยอะทางมหาลัยหรือทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็มีแนวทางจะช่วยเหลือประชาชนที่จะที่เจอปัญหาต่างๆได้แล้วก็ผมก็เลยมีคิดแนวคิดว่าจะสร้างรถอเนกประสงค์คือรถจักรยานลอยน้ำอเนกประสงค์สามารถวิ่งบนบกกับบนน้ำได้โดยใช้จากวัสดุเหลือใช้โดยราคาต้นทุนไม่สูงมากนะครับ อาจจะใช้เป็นวัสดุจากถังน้ำมันเก่าเรื่องต่างๆนะครับ
เออเดี๋ยวจะลองให้อธิบายถึงส่วนประกอบนะคะแล้วก็เอ่อวัสดุที่ทำมันขึ้นมาค่ะ
ครับผมก็ส่วนมากจะเป็นโครงสร้างอย่างหลักๆก็คือเป็นโครงสร้างเหล็กธรรมดาหนึ่งล้ออาจจะเป็นล้อรถเข็นทั่วๆไปแล้วก็ถังน้ำมันทีนี้จะเป็นถังน้ำหรือถังน้ำมันสิบเจ็ดลิตรเอามาช่วยเป็นทุ่นในการให้ให้ให้จักรยานอเนกประสงค์คันนี้มันลอยน้ำได้นะครับแล้วก็จะมีตัว ใบพัดช่วยปรับแล้วก็มีตัววงเลี้ยวข้างหน้านะครับตัวในวงเลี้ยวคือสามารถเลี้ยวในน้ำได้แต่บนบกนี่วิ่งปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นใบพัดหลังนะฮะใบพัดหลังก็จะมีทุ่นข้างหลังอยู่นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งกรณีถ้าน้ำมันเสียในในน้ำในคลองต่างๆเนี่ยเราก็จะมีใบพัดปรับ ออกซิเจนเพิ่มออกซิเจนให้กับ ในในน้ำได้นะฮะตัวนี้ก็คือใช้ใช้แรงปั่นของคนนะครับใช้แรงปั่นของคนกับ ใช้แบตเตอรี่ได้คือแบตเตอรี่ไม่ถึงว่ามีมีมอเตอร์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ในการขับเคลื่อนกรณีถ้าเราปั่นในน้ำนานๆแล้วไม่ไหวเมื่อยอะไรต่างๆเนี่ยหรือขี่บนบกนานๆเมื่อยเนี่ยเราก็สามารถเปิดเปิดสวิตช์ไฟฟ้าด้วย สิบสอง โวลต์ได้ครับ
เราได้มีการเอาไปใช้ทดลองจริงเออเช่นลงน้ำอะไรหรือยังคะ
อ๋อก็มีมีการทดลองก็มีเราทดลองในมอนะฮะในมอแล้วก็เขตของบางระกำที่เราไปทดลองอยู่นะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ลองใช้ดูแล้วก็จะมีการอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็เรามีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ
แล้วอย่างตัวนี้นี่รับน้ำหนักได้ประมาณ
อืมตัวนี้ก็ประมาณสามร้อยโลนะฮะสามร้อยโลคือสามารถบรรทุกของเล็กๆน้อยๆได้นะฮะบรรทุกของอาจจะมีอาจจะมีเสื้อชูชีพเข้ามาช่วยสำหรับ ผู้ประสบอาจไปช่วยช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยอาจจะน้ำท่วมต่างๆเนี่ยแล้วก็ปั่นเข้าไปช่วยอาจจะนั่งบนนี้ได้เหมือนกันหรือบรรทุกของพวกสัมภาระพวกของช่วยเหลือต่างๆ
เพราะว่าก็ถือว่างานชิ้นนี้นี่คือนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะเอ่อมีแล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะคะก็อยากจะ
ครับ
อ่าให้ลองพิจารณาดู
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ